พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 377ฮะ นี่ข้ายังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ นี่เจ้ากิเลนทะยานฟ้านั่นใจอ่อนและยอมปล่อยข้าไปอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก ความโกรธแค้นของกิเลนทะยานฟ้านั่นน่ะมันหยั่งรากฝังลึกลงไปแล้วมันจะใจอ่อนกับเราได้ยังไงกัน ฮะ นี่มัน ฮ่าฮ่าข้าทำสำเร็จแล้ว ข้าสามารถเปลี่ยนขาของกิเลนทะยานฟ้าให้กลายเป็นแขนกิเลนทะยานฟ้าได้จริงๆ <laughs> ไม่มีใครในอาณาจักรเทียนหยูที่จะสามารถเทียบเทียมแขนขวาอันนี้ของข้าได้เลย <laughs> ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ข้าเหาะได้อย่างนั้นหรอ นี่ข้าบรรลุพลังขั้นที่3ของระดับแก่นสวรรค์ด้วยอย่างนั้นหรอ ด้วยพลังของมังกรแล้วก็วิญญาณเส้นเลือดมังกรที่ในตัวของข้าเนี่ย ทำให้ร่างกายของข้ามีพลังพุ่งทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วตอนนี้แม้แต่หงผู้ชิงเทียนเองก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง อ๋อ ยายแก เจ้ารู้สึกถึงมันไหม รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างเพิ่งบินผ่านพวกเราไป แต่ว่าทำไมข้าถึงจับสัมผัสมันไม่ได้เลยล่ะ เนี่ยข้ารู้สึกเพราะว่าสัญชาตญาณของข้าล้วนๆเลยนะ เฮ้ยเจ้านี่ไอ้จ้า อ๋อท่านพี่นี่มันมีอะไรผ่านพวกเราไปเมื่อตะกี้หรือเปล่านะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกนะไม่มีทาง เจ้าทารกโลหิตเนี่ยก็ได้เลื่อนขั้นพลังเหมือนกัน ตอนนี้มันได้พุ่งทะยานเข้าสู่ระดับแก่นสวรรค์แล้ว และความเร็วของทารกโลหิตที่อยู่ในระดับแก่นสวรรค์เนี่ยค่อนข้างสูงมากแม้แต่การแผ่รัศมีของจิตเนี่ยยังไม่สามารถจับสัมผัสมันได้เลย ฟังข้าให้ดี พวกผู้อาวุโสทุกคนมารวมกันที่ป่าสายหมอกเดี๋ยวนี้ อ๋อ ฮะ พ่อบานโจ ออกมาแล้ว พ่อบ้านโจ ยินดีด้วยครับ หอ นี่มันแขนอันใหม่ของเขาอย่างนั้นหรอ ดูเหมือนว่ามันจะไม่แตกต่างจากแขนเก่าของเขาเลยนี่นา เขาสามารถเลื่อนขั้นพลังไปถึง4ขั้นภายในเดือนเดียวเองอย่างนั้นหรอ ความเร็วของเขาเนี่ยเร็วยิ่งกว่าจรวดซะอีก เจ้าสัตว์ประหลาดเอ้ย ตอนนี้เวลามันผ่านไปนานแค่ไหนแล้วนะ อ๋อ ประมาณเดือนกว่าๆครับ อ๋อ พอดีเลย เมื่อตะเกียข้าเพิ่งปล่อยอสูรปีศาจของข้าไปตรวจสอบพวกเจ้าที่อยู่รอบๆนี้1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย พวกเจ้าทำได้ดีเลย อ๋อ เมื่อตะกี้เป็นท่านเองอย่างนั้นหรอ สิ่งมีชีวิตปีศาจนั่นมันคืออะไรกัน ทำไมมันถึงเคลื่อนไหวได้เร็วขนาดนั้นล่ะ <laughs> ข้ามีไพ่ตายเก็บซ่อนไว้อยู่ตั้งมากมายนี่นา เดี๋ยวอีกไม่นานเจ้าก็จะได้เห็นเองแหละ เท่าที่ข้าเห็นแล้ว พวกเจ้าตอบสนองกันได้อย่างรวดเร็วมาก ผู้อาวุโสชิว แล้วก็ผู้อาวุโสซู พวกเจ้าประสาทสัมผัสเฉียบคมมาก และสำหรับผู้อาวุโสหยาน เจ้ายังอยู่ในระดับแก่นสวรรค์ เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ได้ให้ความสำคัญกับการเล่นแร่แปรธาตุมากกว่าด้วย มีแค่พวกเจ้า4ตัวเท่านั้น มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับพวกเจ้ากันฮะ ข้าบอกให้พวกเจ้าคอยปกป้องคุ้มครองสถานที่นี้ไว้ แต่ว่าสิ่งที่พวกเจ้าทำมีแค่การทะเลาะกันไปวันๆเท่านั้นเอง ไหนลองพูดมาสิว่าข้าควรจะลงโทษพวกเจ้ายังไงดีสำหรับการที่พวกเจ้าไม่สนใจในหน้าที่ของตัวเองฮะ พ่อบ้านโจอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนอนโลหิตน่ะ ท่านจะลงโทษพวกเรายังไงก็ได้นะ ขอแค่ไม่เอาไอ้หนอนนั่นแค่อย่างนั้นอย่างเดียว อ่ะงั้นถ้าท่านอ่านพวกเราดีไหมล่ะฮะ นี่พวกเจ้าคงจะคิดว่าข้าไม่สามารถทำให้เจ้าบาดเจ็บได้ พวกเจ้าถึงขอให้ข้าอัดเจ้าแบบนั้นใช่ไหม ก็ได้ ข้าจะทำตามที่เจ้าของั้นข้าจะอัดพวกเจ้าเอง เย่เย่เย่ไม่มีหนอนโลหิตวู้ไม่มีหนอนโลหิต แล้วเจ้าคิดว่าข้าควรจะอัดพวกเจ้าด้วยแขนขวาหรือว่าแขนซ้ายของข้าดีล่ะหืม <laughs> ตราบใดที่มันไม่ใช่หนอนโลหิตแล้วก็นะ ท่านจะอัดพวกเรายังไงก็ได้ <laughs> งั้นก็แขนซ้ายสินะ ข้าไม่อยากอัดพวกเจ้าจนตาย เพราะว่ามันจะทำให้ข้าเสียแรงเปล่าที่ข้าอุตส่าห์ไปเจอพวกเจ้าเมื่อ5 ปีที่แล้ว กรงเล็บมังกรปัตตภีฮ่า 1 เดือนที่ผ่านมานี่ข้าฝึกฝนตัวเองให้สามารถผสานเข้ากับวิญญาณเส้นเลือดมังกรได้ เพราะฉะนั้นเรื่องการกลายร่างเนี่ยข้าทำได้อย่างสบายๆอยู่แล้ว <laughs> ไอ้เจ้าพวกตัวแสบสี่ตัว พวกเจ้าคนไหนอยากจะลิ้มลองรสชาติของมันเป็นคนแรกกันล่ะหืม <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ